เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับวันนี้ Toyota Corolla ครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วง รุ่นนี้อึดถึกทนสมฉายาแน่นอนครับ คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ปี เก้าห้า ครับ เครื่องดีๆ ห้า เอ ระบบความร้อนปกติขับทางไกลได้สบาย ภายในสะอาดพร้อมชุดเครื่องเสียงครับ มีแอมปีให้ด้วย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะหนังสภาพดี เกียร์ออโต้ครับ สมบูรณ์คุ้มครบเลย ราคามอไซค์เอาไปขี่ใช้งานคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อมาจำครับ ฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วย แอร์เย็นเพลงเพราะครับ ห้องเครื่องสวยๆ บอดี้สวยๆ คานหน้าไม่มีรอยชนนะครับ รอยปั๊ม รอยพับจากโรงงานยังอยู่ครบ ภายในสะอาดช่วงล่างดี ไม่ส่ายครับ ยางดอกดี ภายนอกก็ยังสวยอยู่นะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้าง มีตำหนิบ้างตามรูปนะครับ เจ้าของถ่ายให้ดูกันชัดๆเลย สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่สมุทรสงครามครับ บางคนทีสมุทรสงคราม สีมีซีดมีด้านบ้างครับ แต่แม็กหล่อยางดอกหนา ก็มีแค่สีนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานคุ้มๆได้เลยครับ สภาพยังดี ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของ ไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ